งานเงินเท่านั้นที่จะพิชิตโควิด สิบเก้า ได้ไปดูกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านและก็ New Normal ก็รับเงินที่บ้านเช่นกันครับ จู่โจมจังหวัดตราดรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพันธ์ชูเพชรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเยี่ยมชมกระบวนการผลิตงอบบ้านน้ำเที่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดโดยมีคุณจงกลสุวรรณนนท์จัดหางานจังหวัดตราดนำเยี่ยมชมครับนางสาวนฤมลกิจนุเคราะห์เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเย็บงอบครับบอกว่างอบที่บ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยมีอยู่ห้าทรงด้วยกันนะครับคือทรงกระทะคว่ำทรงกระดองเต่าทรงหัวแหลมทรงสมเด็จและก็ทรงกะโหลกชาวบ้านจะนำใบจากมาเย็บเป็นงอบใส่กันแดดกันลมกันฝนเมื่อช่วงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ New Normal ได้จดทะเบียนผู้รับงานไปทำที่บ้านกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดทำงอบเสร็จแล้วก็ส่งให้วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวเอาไปขายครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพันธ์ชูเพชรบอกว่างอบบ้านน้ำเชี่ยวมีเรื่องราวสตอรี่มากมายเยอะแยะเป็นที่สนใจของลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ New Normal งานก็ทำที่บ้านรับเงินก็ที่บ้านปลอดโรคปลอดเชื้อสบายใจเฉิบเฉิบครับ จู่โจมสำนักงานประกันสังคมมาตรการช่วยเหลือนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนในสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เรื่องการลดหย่อนอัตราเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากปกตินะครับจ่ายเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทเหลือเพียงเดือนละ หกสิบแปด บาทครับสำนักงานประกันสังคมมีข่าวแจ้งให้ทราบว่าได้ขยายเวลาการส่งเงินสมทบออกเป็นสามงวดก็คืองวดเดือนมีนาคมชำระภายใน สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเดือนนี้วันที่ สิบห้า ก็ผ่านไปแล้วครับส่วนงวดเดือนเมษายนชำระภายใน สิบเจ็ด สิงหาคมก็เดือนหน้าที่จะถึงเนี่ยครับส่วนงวดเดือนพฤษภาคมชำระนู่นเดือนถัดไปกันยายนนะครับ คุณพิสมัยนิธิไพบูลย์รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเงินสมทบงวดปัจจุบันก็คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต้องจ่ายสมทบเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับคือ สี่ ร้อยสามสิบสอง บาทไม่ใช่หกสิบแปดบาทแล้วนะครับชำระสมทบได้ที่ หนึ่ง จ่ายผ่านเคาน์เตอร์บริการได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกสาขาทั่วประเทศหรือจ่ายผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาบิ๊กซีหรือเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศสำหรับงวดปัจจุบันนะครับงวดย้อนหลังหนึ่งงวดและก็งวดที่ขยายเวลาสองนะครับจ่ายผ่านเคาน์เตอร์บริการธนาคารธนชาติเคาน์เตอร์เซ็นเพย์เคาน์เตอร์เซอร์วิสและที่ห้างเทสโก้โลตัสเฉพาะงวดปัจจุบันและงวดย้อนหลังอีกหนึ่งงวดเดือนครับ ช่วงถามแรงตอบแรงอย่าทำเป็นงงล่ะคุณพิสมัยนิธิไพบูลย์ยังฝากเตือนว่าตามกฎหมายประกันสังคมหากผู้ประกันตนขาดส่งเงินสมทบสามเดือนติดต่อกันหรือในหนึ่งปีนะส่งเงินสมทบไม่ครบเก้าเดือนจะสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนนะครับเตือนเอาไว้อย่าหลุดจากระบบประกันสังคมนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนักกะปางแหงมถามปรับครม.หม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานใครจะมาเป็นแทนครับตอบถ้าเป็นโควต้าของพรรครวมพลังประชาชาติไทยก็ต้องยกให้ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ตามที่มติพรรคเสนอ แต่ถ้าเป็นของพรรคพลังประชารัฐนายสุชาติชมกลิ่นสสชลบุรีมองเก้าอี้นี้มานานแล้วครับจ้องจะปรับปรุงศูนย์ อี อี ซี ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยครับรองรับการลงทุนข้ามชาติและแรงงานที่มีฝีมือระดับชาติครับ โอกาสงานเงินรอคนดีคนเก่งพิสูจน์ฝีมือครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานนะกับปางแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน